ขออนุญาตบาดคำสะออนพี่น้องครับ เด็กน้อย 15 ปีเกิดมายังมาสร้างเป็นผู้ฮู้ผู้ดีขนาดนี้พี่น้อง ผมกำลังเว้าถึงการ์ฟิลด์ใจเกินร้อยครับ เด็กน้อยที่มีความมุ่งมั่นความเพียรพยายาม ได้รับโอกาสจากพ่อบอยแม่แอนอรดี ให้ขึ้นเป็นหมอร้องหมอลำครับพี่น้อง และกะเพิ่นได้มีความอดทนขยันหมั่นเพียรเฮ็ดทุกอย่างที่สิเฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นครับ และสำคัญก็คือ มีความฮู้จักประหยัดอดออม เก็บเงินบาทเป็นเงินสิบครับ จนมื้อนี้ความฝันของการ์ฟิลด์ใจเกินร้อย ที่สิมีเฮือนหลังน้อยๆให้พ่อกับแม่อยู่ มันเริ่มเป็นความจริงขึ้นมาแล้วครับ และก็ล่าสุดครับพี่น้องครับ บักหล้าการ์ฟิลด์ได้โพสต์รูปเฮือนหลังน้อยๆครับ ที่กำลังก่อร่างสร้างจากความฝันสู่ความเป็นจริงในมื้อนี้ครับ ที่เพิ่นสิได้เฮ็ดให้พ่อกับแม่ได้มีความสุข และให้พี่น้องแฟนคลับ FC ได้ร่วมภาคภูมิใจไปนำเพิ่นครับ ข้อความที่เพิ่นโพสต์เพิ่นได้บอกว่านกน้อยทำรังแต่พอโต บ้านหลังน้อยๆที่หล้ากำลังสร้างให้พ่อกับแม่ จากน้ำพักน้ำแรงที่มาจากการเป็นหมอลำใจเกินร้อย ค่อยๆสร้างค่อยๆหา พร้อมกับได้ขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนครับ ขอบคุณพ่อบอยแม่แอน ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับพี่น้องครับ จากความฝันของเด็กน้อยคนหนึ่งครับ ที่อยากเดินตามฮอยบอยศิริชัยในการเป็นหมอลำ ประกอบกับฝันที่อยากให้เฮ็ดให้ครอบครัวดีขึ้น มื้อนี้ฝันของการ์ฟิลด์ใจเกินร้อย เริ่มชัดเจนขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ และผมก็ยังเชื่อลึกๆว่าน้องการ์ฟิลด์ยังคงสิสู้สุดใจในเส้นทางสายหมอลำนี้ ฝาก FC สนับสนุนเป็นกำลังใจให้น้องนำแน่ก็แล้วกัน และก็เป็นกำลังใจให้ผมนำครับ ซอยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามช่องนี้ไว้นำแน่เด้อครับเด้อ
สู้บ่ถอยเพื่อคนทางบ้าน